ชิมิชิมิ จัดมาบลูเบอรี่ชิมิชิมิ เฮ้ ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจ
ให้ไวให้ไว
จะเก็บไปพิจารณา ที่เธอตกเข้ามาทักว่าฉันน่ารักชิมิชิมิและที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไร
ชิมิชิมิมานั่งหล่อๆได้ใจทันแทบละลายดูดิดูดิ
มันเขินนะเธอมันเขินนะเธองุ้งงิงงุ้งงิงงุ้งงิง
ทำเป็นมาทักมาทายพอเสี้ยงทีไรก็มาเลยมานั่งทำเฉยแต่ข้างล่างแข็งเป็นหลับ เอามือฉันไปลูบคำเอามือฉันไปลูบหำบอกอยากตำหอยสักทีจะได้ไหม
น้องชาย
เธอบอกว่าตำไม่ได้หอยไม่สบายเป็นเมนรู้ไหมฉันบอกว่าไม่เป็นไรอาบน้ำก็ได้เปิดฝักบัวใส่เธอบอกอย่ามาจังไรเมนมาใหม่ๆถอยไปถอยไปถ้าหากว่าทนไม่ไหวหรือทนไม่ได้ชักเองเลยไปเฮ้เฮ้
น้องชาย
ร้องอะไรอ่ะร้องอะไร
ก็ร้องเพลง
บลูเบอรี่เข้ามา3 คนเขาร้องชิมิชิมิ
แต่นี่มาสองคน
แล้วไง
จิ้มปีจิ้มปี
อย่าทะลึ่งหลบไปเลย
อะไรวะ
ทะลึ่งตึงตัง เปลี่ยนเพลง
เพลงอะไร
ทอจิก โทรจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละ
เป็นห่วงนะรู้นะแต่น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหมโทรจิกแรงไม่ตก
ที่เป็นนกเป็นไก่จะตามไปถึงไหน
ธุระเสร็จไวจะรีบกลับ
โทรทีทีโทรแบบนี้เขาเรียกโทรจิก โทรยิกยิกโทรยิกยิกโทรแล้วโทรอีก
ไปไหนก็ไม่สะดวกวันวันไม่ได้กระดิกเธอก็ไม่เคยกระดากเป็นเอามากขึ้นเข้ากระดูก
นอนเคลียร์อยู่นั่นแหละเคลียร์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 อยู่นั่นแหละมันแสบนะรู้ไหมฉันไม่ใช่นกใช่ไก่ตอนเอาก็ไม่เก่งของเธอก็ไม่ใหญ่ใช้ลิ้นก็ไม่ได้ทำฉันเลอะเทอะไปหมด
น้องชาย
เอาทีทีเอาแบบนี้เขาเรียกตะกะ
น้องชายน้องชาย
เลียวเฟ้อฟ้าเลียวเฟ้อฟ้ามันไม่สนุกของฉันไม่ใช่กระดาษตรงนั้นมันมีกระดูกกระแทกมันดังกุ๊กกุ๊กไม่สนุกแถมเจ็บกระดูก
ทำไมอ่ะ
ว้าวอะไร
น้องชาย
ผมบอกแล้วไงไม่ต้องยุ่งไงฮะ จังไรมีใครก็ชอบไหมเนี่ยฮะจังไรจังเลย
โอ้โหทั้งร้านเลยเนี่ย เอาอีกดู ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดให้กับจังไรเลยครับ
เนี่ย ไปกรีดให้มันมันก็ได้ใจทีเนี้ย
อัลบั้มเราจะวางหน้าวัด
หลบไปเลย น้องจ้ามาไหมคะน้องจ้า เห็นหน้าเงียบๆกี่เพียบนะคะ
เห็นหน้าเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบๆนางฟาดเรียบระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะเห็นหน้าเงียบๆนางเก็บเรียบเลยนะ
กัญชาอยู่ในตู้ม้าอยู่ใต้เตียงไปดูดกันหน้าระเบียงตำรวจกำลังจะมา
อะไร
ฉันมาคนเดียวจ้ะฉันไม่มีพี่น้องจ้ะ
ผมบอกแล้วใช่ไหมไม่ต้องยุ่งอ่ะ
ก็ผมไม่ร้องมั่ง
เข้ามุมไปเลย
อะไรวะ
ชอบใช่ไหมแปลงเพลงนี่ชอบใช่ไหม
เป็นชีวิตจิตใจ
แปลงได้ทุกเพลงไหม
ทุกเพลง
มั่นใจ
กูแปลงเพลงจนไม่มีเวลาแปลงฟันน่ะ
ปอน ขัดใจ
น้องชาย
อยากมีเพศสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
น้องผมเอง
อยากดูดหัวนมเธอข้างนี้และก็ข้างนี้และก็บีของเธอให้มัน แล้วเธอส่งสัญญาณให้เริ่มได้เลย แต่แล้ว น้ำของเธอก็ไหลมาในพริบตา แล้วตัวเธอก็ไม่พูดจารีบใส่เสื้อผ้าเดินจากไป ก็เลยต้องชักว่าวเอาเอง
โอ้โห แฟนๆอัปรีชอบทั้งนั้นเลย
โอเค ขอลองอีกเพลงวะ ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย เกสโนวา
ชัดไหน
คนไม่จำเป็น
ชุดใหม่ล่าสุดเลย
คนไม่จำเป็น
เดี๋ยวจัดไป
จัดมา
แค่ชื่อวงก็งงแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ความจริงข้างในว่าฉันรัก
ดูนี่มันจะแปลยังไง
เธอมากเพียงใด
กระจอกมาก
แต่ผู้หญิงที่เขาเป็นเมนฉันนั้นไม่เคยสนใจเสียบเข้าไปก็คงจะร้องดังกระจายเพราะคนที่เป็นเมนนั้นจะเสียวกว่าใคร และเราต้องซอยไวๆให้เธอนั้นขึ้นสวรรค์ เพราะคนที่เป็นเมนหอยจะเหม็นแบบนี้ เหม็นเหมือนปลาอินทรีไม่เชื่อมึงลองดม
ไอสัตว์แค่
แพ้ทางแพ้ทาง